ไปดูเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรชาวนากันบ้างนะคะ ในพื้นที่อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เนี่ยเขามีการรวมกลุ่มกันค่ะ สีข้าวนะคะมาขายเองหลังราคาข้าวเปลือกตกต่ำค่ะ ชาวนาหลายรายในตำบลโพนทองอำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะคะเขาก็ได้นำเอาข้าวเปลือกเก็บข้าวยุ้งฉาง เพื่อเก็บข้าวเอาไว้สีขายกันเองค่ะ หลังจากที่ตอนนี้เนี่ยราคาข้าวเปลือกตกต่ำกิโลกรัมละ 7 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ทำให้ไม่คุ้มกับการที่จะลงทุนค่ะ
ค่ะ โดยทางด้านกำนันตำบลศรีดาค่ะ นายสมศักดิ์เทพังเทียม เล่าให้ฟังค่ะว่า ตอนนี้ค่ะชาวนาบางรายเนี่ยก็นำข้าวที่สีมาแล้วไปตั้งแผงขายข้าวอยู่ริมถนนมิตรภาพขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมา ในเขตพื้นที่ตำบลโพนทองอำเภอศรีดาค่ะ ซึ่งพอไปตั้งขายเองเนี่ยปรากฏว่ามีคนที่เขาใช้รถใช้ถนนเนี่ยแวะมาจอดซื้อกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็ยังมีชาวนาอีกหลายรายนะคะ ก็พากันหันมาสีข้าวเอง แล้วก็นำไปขายเอง จนตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักของผู้ซื้อ มีขาประจำมาซื้อด้วยนะคะ เนื่องจากว่าข้าวของชาวนาที่นี่ มีคุณภาพดีค่ะ แล้วก็มาจากชาวนาโดยตรง เป็นข้าวสารที่ชาวนาปลูกเอง แล้วก็สีเอง นำไปขายเอง ซึ่งข้าวที่นี่มีการรักษาคุณภาพไม่ให้มีสิ่งเจือปน แล้วก็เป็นข้าวสารที่ผ่านการสีใหม่ๆ วันต่อวันนี่เขาก็ทำให้ดูเลยนะคะว่าสะอาดไม่มีสิ่งเจือปนจริงๆค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าสีข้าวขายเองเนี่ยนะคะ เขาจะได้ราคาดีกว่าการขายข้าวเปลือกให้กับทางโรงสี ได้ราคาแบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ปัจจุบันถ้าขายข้าวเปลือกให้กับโรงสีเนี่ยนะคะ จะได้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 7-8 บาท แต่ว่าถ้าเขาเอามาสีขายเองแบบนี้ สำหรับข้าวหอมมะลิใหม่ สามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละ 30-33 บาท แล้วก็ถ้าเป็นข้าวคัดพิเศษเมล็ดสวยนะคะ จะตกกิโลกรัมละ 35-37 บาททีเดียว ชาวบ้านเขาก็เลยออกมารวมกลุ่มกันค่ะ แล้วก็มีการนำเอาข้าวเปลือกนะคะ เปลือกข้าวค่ะที่ข้าวเปลือกนะคะที่เพิ่งจะเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีมาเนี่ยเอามาสีขายกันเอง ก็เป็นการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ โดยถ้าใครสนใจนะคะ ต้องการที่จะสั่งซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรงแบบนี้ สามารถโทรศัพท์สอบถามไปได้นะคะ ที่หมายเลข 081-955-4179 081-955-4179 นะคะ ก็เป็นโทรศัพท์ของที่เขามารวมกลุ่มกันนะคะในการสีข้าวขายเองค่ะ
ค่ะก็กำนัน เป็นเบอร์โทรของกำนันนะคะที่ให้เอาไว้ค่ะ เดี๋ยวกำนันจะติดต่อประสานให้ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจ
ค่ะ ค่ะ
โทรไปหากำนันได้เลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่านำไปขายให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยราคาตกต่ำแน่นอน
ใช่ค่ะ
อุดหนุนกันแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ